Mazda สอง รุ่นรองท็อป ออปชั่นมาเต็ม ทุกอาชีพสามารถออกรถกับเราได้ง่ายๆ ติดแบล็คลิสต์ก็ซื้อได้สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการจัดไฟแนนซ์ไม่มีอาชีพประจำก็สามารถออกรถกับเราได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้าด้วยทุกฝันดันทุกเคสรู้ผลไวได้รถชัวร์ ออกรถวันนี้ฟรีเงินดาวน์จัดได้เต็มไม่ต้องมีคนค้ำ ดอกเบี้ยต่ำสุดจากทุกธนาคารผ่อนได้แปดสิบสี่เดือนจังหวัดไหนก็ซื้อได้ทั่วไทย
เรื่องรถเราจริงจัง เรื่องบริการเราจริงใจ
สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมนะครับนัทศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับนัทพาชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถ Mazda สอง คันนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับ หนึ่งจุดสาม Sport High Connect นะครับตัวรองท็อป เครื่องยนต์เบนซินนะครับคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับไมล์แท้ สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับราคาไม่แพงนะครับบอกเลยคันนี้ขายเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าซื้อคันนี้ไปนะครับคุ้มยังไงนะครับจากรถใหม่ป้ายแดงออกห้างมาที่ หกแสนสองหมื่น บาทนะครับซื้อคันนี้ไปนะครับลูกค้าประหยัดเงินจากรถใหม่ไปแล้วถึง สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นของเจ้า Mazda สอง คันนี้นะครับลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ออกรถไม่ต้องใช้เงินผ่อนได้ แปดสิบสี่ เดือนออกง่ายไม่ต้องมีคนค้ำจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ซื้อรถที่นี่นะครับเรามีใบรับประกันการตรวจสภาพนะครับการันตีนะครับตัวถังโครงสร้างของรถยนต์คันนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับออปชั่นของเจ้า Mazda สอง Sport หนึ่งจุดสาม High Connect คันนี้นะครับว่ามีออปชั่นอะไรมาบ้างนะครับและรถสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามนัทไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่าคันนี้มีออปชันอะไรมาบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านกันชนหน้านะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ด้านกระจังหน้าตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ และเคปล่านะครับ ตรงกระจังหน้านะครับ มาพร้อมโลโก้นะครับ Mazda แบบโครเมียมนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เพิ่งล้างเสร็จนะครับ รถอาจจะมีริ้วรอยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ แต่ก่อนส่งมอบนะครับ ของเรานะครับ มีการเก็บรายละเอียดนะครับ เรื่องสีนะครับ เก็บรอยขีดข่วนนะครับนำรถเข้าเช็คศูนย์ให้ลูกค้าที่ศูนย์ Mazda โดยตรงเลยนะครับ ถัดมานะครับ ระบบไฟหน้าของเขานะครับ คันนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมไฟส่องสว่างตอนกลางวันแบบ แอล อี ดี นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะครับ ถัดมานะครับ ด้านข้างนะครับ ล้อแม็กของเขานะครับ เป็นล้อแม็กรมดำนะครับ ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ดิสเบรกคู่หน้าเลยนะครับ ถัดมานะครับ ส่วนกระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้าเลยนะครับ ถัดมานะครับ ด้านมือเปิดด้านนอกนะครับ ทั้งสี่ด้านสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มือเปิดประตูคู่หน้านะครับ มีปุ่มกดนะครับ Smart Keyless Entry นะครับ ปลดล็อกล็อกรถนะครับ ได้ตรงประตูได้เลยนะครับ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับ ถัดมานะครับ ด้านล้อหลังนะครับ ระบบเบรกเป็นเบรกดรัมนะครับคันนี้ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ท่านใดสนใจรีบเลยนะครับ ราคาไม่แพงปี สองพันสิบเก้า นะครับ รุ่น หนึ่งจุดสาม Sport High Connect นะครับ ขายเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ถัดมานะครับ ด้านท้ายนะครับ ด้านฝาท้ายมาพร้อมโลโก้ Mazda แบบโครเมียมนะครับ ที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ เสาอากาศแบบครีบฉลามเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ มาพร้อมเซ็นเซอร์หลังนะครับ สี่ตำแหน่ง แล้วก็กล้องหลังนะครับ ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ กล้องด้านหลังนะครับ เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ ห้า ประตูนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ สามารถจุสัมภาระได้เยอะนะครับ ภายในกว้างนะครับสำหรับ Mazda สอง คันนี้นะครับ ตัวถังโครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับ น็อตไม่มีถอดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมออปชันด้านในกันต่อนะครับ ว่า Mazda สอง รุ่น หนึ่งจุดสาม Sport คันนี้นะครับ ตัวรองท็อปนะครับ มีออปชันอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับเบาะคันนี้นะครับ เจ้าของเดิมนะครับ มีการหุ้มนะครับ เป็นหนังสังเคราะห์มาเรียบร้อยนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับคันนี้ ภายในสะอาดนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ รถยังอยู่ในระยะรับประกันศูนย์ Mazda นะครับ ถึงปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปนะครับ ยังมี warranty ศูนย์รองรับอยู่นะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อมนะครับ สามารถรองรับ อี แปดห้า ได้เลยนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับ เบนซินนะครับ คันนี้ ด้านแผงประตูด้านในนะครับ ตกแต่งด้วยหนังสังเคราะห์นะครับ สีดำนะครับ เดินตะเข็บด้ายสีขาวนะครับ ภายในสวยงามหรูหรานะครับ ประตูคนขับนะครับ ด้านในนะครับ มีสวิตช์ควบคุมกระจกนะครับ ขึ้นลงแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีตัวนะครับปลดล็อกล็อกรถนะครับ แล้วก็ตัวปรับกระจกมองข้างนะครับ พับเก็บแบบไฟฟ้าเลยนะครับ ถัดมานะครับ ด้านนี้นะครับ มีตัว ควบคุมนะครับ ระบบการทรงตัวของรถนะครับ การลื่นไถลนะครับ แล้วก็ระบบ i-Stop นะครับ ถัดมาด้านบนนะครับ ด้านพวงมาลัยนะครับ มาพร้อมพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มาพร้อม multifunction cruise control นะครับ ลูกค้าสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้ตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับสำหรับ Mazda สอง คันนี้นะครับ ด้านถุงลมนิรภัยนะครับ คันนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เลขไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตร ไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับ มีมาตรนะครับ วัดความเร็วนะครับ ลูกค้าสามารถมองตรงนี้ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ ด้านเครื่องเล่นนะครับ มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนนะครับ จอสีนะครับ ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ มาพร้อมวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ระบบเชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สายนะครับ พร้อมกล้องหลังนะครับ ขณะถอยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ออปชั่นจัดเต็มนะครับ ด้านคอนโซลนะครับ ตกแต่งด้วยหนังสังเคราะห์นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ คอนโซลเกียร์นะครับ ตกแต่งด้วยหุ้มด้วย Kevlar นะครับ ลาย Kevlar เลยนะครับ ระบบแอร์แบบออโต้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ หัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังและโครเมียมนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถปรับโหมดจากขับโหมดสปอร์ตนะครับ สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นตัวควบคุมเครื่องเล่นนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ภายในสวยงามนะครับคันนี้สนใจคันนี้นะครับ รีบเลยนะครับ เรื่องรถเราจริงจัง เรื่องบริการเราจริงใจนะครับ อยากได้รถสวยคุณภาพดีนึกถึงนัดศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถ Mazda สอง คันนี้นะครับ สามารถนัดดูรถนะครับ และทดลองขับได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้า ตลาดรถกลางคืนนะครับ ของเราเปิดบริการทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะครับ ได้ที่เบอร์ทีมงานเราด้านล่างนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามผมได้ใน อี พี หน้านะครับ ว่าผมจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้นัดลาไปก่อนและพบกับนัดได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ